แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ หลายคนอาจจะเห็นแล้วในโซเชียลแหละค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการที่มีชาวต่างชาติได้ลักลอบเปิดบาร์นะคะ แล้วก็มีการจำหน่ายบารากุผิดกฎหมายด้วยค่ะ ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดภูเก็ตมีการบุกไปจับกุมสถานบริการย่านเชิงทะเลนะคะ หลังจากที่มีพลเมืองดีค่ะ แจ้งเบาะแสว่าพบชาวต่างชาติ ลักลอบเปิดบาร์โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดภูเก็ต นายรุ่งเรืองทิมาบุตรปลัดจังหวัดภูเก็ตได้เป็นประธานในการแถลงข่าวผลการจับกุมชาวต่างชาตินะคะ เป็นชาวรัสเซียลักลอบเปิดบาร์โดยไม่ได้รับอนุญาตเปิดเกินเวลาแล้วก็ลักลอบในการจำหน่ายบารากุด้วยค่ะ โดยหลังจากที่ชุดปฏิบัติการได้ลงพื้นที่นะคะ ไปที่บาร์แห่งนี้ซึ่งตั้งอยู่ตรงบริเวณริมถนนบ้านดอนเชิงทะเลค่ะ ในอำเภอของอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ซึ่งพอหลังจากที่ได้เข้าไปตรวจสอบนะคะ เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาพบว่าร้านดังกล่าวนั้นยังคงเปิดให้บริการในลักษณะสถานบริการ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก แล้วก็ลักลอบในการให้สูบบารากุภายในร้านโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายค่ะ
ซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาสองรายด้วยกันครับรายแรกเป็นสัญชาติรัสเซียนะครับที่ทำหน้าที่ในการดูแลกิจการของร้าน อีกหนึ่งคนก็คือเป็นพนักงานนะครับสัญชาติเมียนมา พร้อมกับยึดของกลางเป็นตัวยาอุปกรณ์สูบบารากูนะครับรวมไปถึงเงินสดอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับโดยได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับหนักรวมหกข้อกล่าวหาด้วยกันแก่ผู้ดูแลร้านชาวรัสเซียทั้งความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากรการฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเรื่องห้ามขายบารากูการตั้งสถานบริการและขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกฎหมายที่กำหนดนะครับรวมไปถึงความผิดตามพระราชบัญญัติกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวก่อนที่จะนำตัวนะครับส่งพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดและก็สม่ำเสมอด้วยครับ